หากว่าเรากล้าที่จะก้าว ก็อย่ากลัวที่จะล้ม หากว่าเราต้องล้ม ก็อย่ากลัวที่จะลุกขึ้นใหม่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการล้มแล้วลุกครับ แขกรับเชิญของน็อตคนนี้เนี่ย เป็นคนที่อ่าโอเค วันหนึ่งเป็นดารา ได้เงินมาเยอะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น จนอยู่มาวันหนึ่งไม่มีงาน เงินก็หมดไปด้วย ถึงขนาดจะต้องไปขโมยกางเกงยีนไปขายตามตลาดนัดก็เคยมาแล้ว และนี่คือแขกรับเชิญของน็อตคุณบอลวิทวัสครับ คุณบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ชีวิตโอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
สามารถกลับมาลุกขึ้นยืนได้แล้ว
คือตอนนี้มันกำลังจะก้าวไปในสู่จุดที่มันพัฒนากว่านี้ ก็คือตอนนี้เราเราขึ้นมายืนอย่างมั่นคงแล้วแหละ
อืม
สามารถดูแลครอบครัวได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็
อืม
วางรากฐานให้ลูกๆสองคนได้
อือหือแต่ถ้าย้อนกลับไปตอนก่อนหน้านี้
อือฮึ
สิ่งที่น็อตพูดเมื่อกี้ถือว่าถูกต้องทั้งหมด
ครับ อืม ถูกต้องมีมากกว่านั้นอีก
จริงป่ะ
ครับผม
โอ้โห เอาคุณเล่าเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณจากดาราโอ้ยบอล
ครับ อืม
Season Change ที่ผมเคยดูอ่ะเป็นพระเอก
ครับ อ่าอ่า
งานเยอะมาก
ครับผม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ไม่มีงาน
พอเราโตขึ้นมาเราเริ่มมีงานทำงานได้แล้วมันเร็ว
อืม
คือเราได้เงินมาง่ายโอ้โหแบบช่วงแรกๆเนี่ยวันหนึ่งวิ่งสี่ห้างานแบบเงินมันเยอะมาก
อ่าฮะ
เงินเยอะทำไงครับใช้สิครับ
เออ
แล้วก็สุรุ่ยสุร่ายมากอยากไปไหนก็ไปคือเพื่อนชวนไปเที่ยวก็เที่ยวอยากได้ของอะไรก็ซื้อหมด
อืม วันหนึ่งเนี่ย ถ้าถ้าอ่ะเฉลี่ยเฉลี่ย
อืม
วันหนึ่งใช้เงินประมาณเท่าไหร่
สองสามหมื่น
ไม่ได้วางแผน
โดยไม่ได้คิดว่าแบบวันหนึ่งเฮ้ยมันจะเจอเรื่องที่มันแบบสะดุดจนมาช่วงปีห้าสี่พอมาเจอเหตุการณ์ที่มันน้ำท่วมใหญ่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราไม่มีงานเลย
อืม ไม่มีงานแบบอยู่บ้าน
อยู่บ้านยาวๆเลยอยู่บ้านยาวๆเลยพออยู่บ้านยาวๆปั๊บอ่ะก็หาเรื่องใช้เงิน
เฉยๆเลย อ่า หาเรื่องใช้เงินอีก
ครับผม
ไม่มีงานแต่เราก็ยังคิดว่า เออ อนาคตเดี๋ยวพอน้ำแบบดีขึ้นแล้วก็จะมีเงินมีงานอีก
อืม คือมันมันใช้เยอะมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วแหละมันก็ใช้ใช้ใช้โดยที่ไม่ได้คิดแล้วพออยู่บ้านก็ยิ่งแบบอ่ะเต็มที่
คิดอย่างนั้นไหม เป็นนิสัย อืม อืม
แล้วมันก็มารู้ตัวอีกทีตอนที่แบบหมดแล้วแล้วมันหมดจริงๆ
หมดเลย
เหลือเงินติดตัวอยู่ไม่กี่บาทก็ใช้ใช้จนสุดท้ายเหลืออยู่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทตรงเนี้ย มันเป็นยี่สิบบาทสุดท้ายจริงๆตัดสินใจว่ายี่สิบบาทสุดท้ายเนี่ยต้องไปให้ถึงบ้านอาติ๊ก
ให้ได้
ใช่ช่วงนั้นก็ไปบ่อยหน่อย
เออ
เราก็แบบได้ตังค์มาทีนึงแบบสามร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้ชีวิตได้ต่อวันนะอะ
แต่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้เพียงพอกับกับ ค่าใช้จ่ายที่เราเคยแบบจ่ายหนักๆมาก่อนหน้านี้
อืม ครับ
ผมก็ต้องนอนทนร้อนๆแบบไม่มีแม้กระทั่งพัดลมไม่มีแอร์
อืม
อยู่ สองสาม วันรวมถึงการไม่มีน้ำจะอาบ ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมแบบมันพีคสุดในชีวิตเลยอ่ะ
ไม่เหลือคือมันหมดจริงๆนะเงินในบัญชีก็ศูนย์
ใช่
หม้อน้ำหม้อไฟอะไรไปหมดเลยไม่เหลืออะไรจริง
ครับ มันทรมานอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบทำไมพ่อแม่เราถึงไม่รวยวะ
ๆอืม
เรามองไปหาเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราโคตรฟู่ฟ้าอยากได้รถเบนซ์ขอเพื่อแบบเดินไปหาแม่แม่ซื้อให้
อ่า อือฮะ
ทำไมเราจะต้องมาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยวะ
อืม
งงว่าก่อนหน้านี้เราเคยใช้ชีวิตดีมาตลอดเราแบบ มีอยากได้อะไรก็ซื้ออยากกินอะไรจ่าย
ไปทำงานก็มีคนดูแลตลอด
ใช่ใช่เรามันมีคนดูแลมันมีคือเรารู้สึกเหมือนแบบ
อืม
เหมือน จะใช้คำพูดคือเหมือนเทพเจ้าคนหนึ่ง
อ่า
อยากตายว่ะคุยกับแฟนอย่างเงี้ย
เหรอเราเรามีความคิดไปไกลถึงขนาดว่าไม่อยากอยู่แล้วอยากตาย
อืม
เลยใช่ไหม
คือคือเราไม่รู้ว่าเราจะหาทางออกยังไงเพราะตอนนั้นน่ะ
อืม
เรามีอาชีพอย่างเดียวคือการเป็นนักแสดงการเป็นดารา
อ่าเป็นดารา
แล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะไม่มีงานคือมันไปถึงขั้นนั้นที่เรารู้สึกลึกๆจริงๆแล้วแบบถ้าเราตายได้อะ
ก็ไปแล้ว
คืออยากจะไปพ้นๆมันอะ
อ่า
แต่มันก็ยังมีความรู้สึกลึกๆอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย เรามีพ่อมีแม่
เออ
เรามีคนที่ต้องดูแล
ครับ
มันก็เหมือนกับ มันค้านกันอยู่ตรงนั้นบวกกับที่เรามีแฟนคนนี้ที่เขาอยู่ข้างเรา
เออ
เราคือแฟนอะแนะนำว่าเอางี้ไหม
เออ
เราลองไป เอากางเกงยีนของพ่อมาขายกันไหมเพราะว่ามันเยอะมากซะจนแบบเขาก็ไม่นะมันเยอะจริงๆผมจำได้ว่าผมเอาไปขายที่ตลาดบางใหญ่
เออ อ่าฮะ
เราไปนั่งขายปูผ้าเอากางเกงไปวางวาง แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าคนเดินไปเดินมาจำได้อ้าวบอลนี่มาทำอะไรอ่ะ แต่ไม่รู้จะตอบไงเราก็ต้องปั้นหน้ายิ้มซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ผมบอกเลยว่าถ้าคนที่ไม่เคยอยู่จุดนั้นน่ะ
เออ
มันอธิบายไม่ได้จริง
เออเข้าใจ
เราเคยอยู่อย่างเงี้ยแล้ววันเราต้องมานั่ง
แบกกระดินน่ะ
แบกกระดินเอากางเกงยีนมานั่งขาย
กางเกงยีนก็ไม่ได้ไปซื้อมาด้วยไปขโมยของพ่อแฟนมาขาย
ไอ้วันแรกที่ผมไปเนี่ยไปถึงปั๊บผม คือ โคตรอายเลยอ่ะโคตรโคตรอายเลยการที่แบบต้องเอาผ้าไปวาง
เออ
นั่งดูคนอื่นเขาทำแล้วเราเป็นดาราต้องมานั่งเอากางเกงยีนมานั่งขายตัวละร้อยอย่างเงี้ย
อา แต่นั่นคือก้าวแรกสำหรับการที่พยายามจะลุกขึ้นยืน
ครับเราโชคดีคือต้องบอกว่าผมโชคดีเหลือเกินที่ได้ภรรยาคนนี้ มาอยู่เป็นคู่ชีวิต
อืม
ชีวิตเราเหลืออีกอีกยาวเลยนะอาจจะล้มเหลว
อืม
ต้องสู้ดิ เขาก็พาไปรู้จักกับ
อา
คุณแม่เขาคุณแม่เขาเป็นทนายก็เป็นคนแบบค่อนข้างกว้างขวาง
อืม
เขาก็พยายามช่วยเหลือด้วยการแบบอ่ะหนูลองมาช่วยแม่ทำงานไหม
อืม
มันก็ได้เงินนิดหน่อยหนูเอาไหมล่ะตอนนั้นเราก็โอเคคือมันลำบากใจมากๆอย่างที่บอกคือเราเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวตอนนั้นมันคือก็ยังแค่เป็นแฟนกัน
อืม อือฮึ
แต่เรารู้สึกว่าการเป็นผู้ชายอ่ะ เราก็ต้องดูแลผู้หญิง
อืม
แต่ในเมื่อในทางกลับกันวันนั้นเนี่ยเราไม่มีอะไรเลยเราเหลือแต่ตัวที่จะแบบ เงินที่เคยให้พ่อแม่เรายังไม่มีเลย
อืม
แล้วจะมาดูแลลูกเขาให้ดีก็ยังไม่ได้
ครับ
เรารู้สึกขอบคุณเขามากๆในวันนั้นแล้วก็เป็นพระคุณที่ผมก็
อืม
ยังจำจนถึงทุกวันนี้
แล้วแล้วกลับกันนะครับสำหรับทางบ้านเราเอง
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ได้ให้คำแนะนำหรือว่าทราบเรื่องราวทั้งหมดไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
คืออย่างนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่ผมในตอนนั้นนะอย่างคุณพ่อเนี่ยเขาท่านก็เคยเป็นคนที่แบบร่ำรวยมาก่อน นั่นก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมอยากจะบอกตรงนี้ว่าบางคน
อืม
ล้มแล้วลุกได้แต่บางคนแล้ว
อืม
ล้มแล้วไม่สามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้อีกเลยคุณพ่อผมเป็นหนึ่งในนั้น
อืม
เขากลายเป็นคนคนหนึ่งที่แบบแทบจะรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ถ้าแบบทำงานก็ก็แก๊กแล้วก็ไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอีกเลย
อืม
อันนั้นเป็นเคสที่แบบผมก็ ไม่รู้จะช่วยท่านยังไงแต่อีกเรื่องที่ผมอยากจะบอกก็คือ
ครับ
คนเราอะครับ ทุกคนในชีวิตจะต้องมีจุดที่เราต้องเคยล้ม
อา
วันหนึ่งที่มันผ่านตรงนั้นไปเนี่ยเราเริ่มที่จะคิดถึงเรื่องอนาคตมากขึ้นพอทำงานได้เงินมาปั๊บอ่ะเราจะต้องวางแผนการเงินให้เป็นระบบ
อืม
คนที่แนะนำก็คือภรรยาผมนี่แหละ
ครับแสดงว่าจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับการที่กลับมา
ครับ
ลุกขึ้นยืนในระยะเวลาที่ยาวนานที่สุด
ครับ
ของคุณก็คือ
ภรรยา ด้วยเหตุการณ์ที่เหตุการณ์นี้จริงๆผมเชื่อว่า
อืม
ถ้าวันหนึ่งผมกลับไปล้มแบบนั้นอีก เขาก็ยังเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆผมเสมอ ทีเนี้ยไอตอนที่เราเริ่มกลับมามีงานเริ่มลุกขึ้นยืนได้ แฟนผมกับแม่ผม
อือฮึ
พูดคำเดียวกันว่าเฮ้ยเลิกติดได้แล้ว
อ่า
บางที การที่เราจะมีโอกาสดีๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้โทรมาหาเราในตอนที่เราแย่หรอก
อืม
เราอาจจะต้องลองเปิดใจในการที่ออกไปพบเจอผู้คนบ้างซึ่งนั่นมันก็เป็น สิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับที่ที่ทำให้ผมกลับมายืนได้
ทุกวันนี้เป็นไงบ้างชีวิตคุณ ที่คุณบอกว่าคุณสามารถยืนได้อย่างค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วคุณทำอะไรอยู่ครับ
อืม ครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงในชีวิตตอนนี้ก็คือเรามีลูกสองคน
อ่า
เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ยพลาดไม่ได้หรือถ้าพลาดต้องไม่เจ็บตัว
อ่าฮะ
มากเหมือนตอนที่เราเคยเจอมา
ระมัดระวังมากขึ้น
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าทำอะไรอยู่มีธุรกิจส่วนตัวก็คือสบู่
ผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณบอลที่ให้เกียรติกับรายการของเราซึ่งบอกได้เลยว่าผมว่านี่คืออีกหนึ่งแรงใจอ่ะสำหรับ
ครับ อืม
คนที่เพิ่งเริ่มทำงานคนที่เพิ่ง หาเงินได้
ครับ
บางทีเรายังไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงมันจะมั่นคงหรือเปล่าเรียนรู้จากคนคนนี้แล้ว
ครับ
เราก็จะมีชีวิตที่ดีได้และก็มั่นคงในอนาคตนั่นเองนะครับ
ครับเอาไปปรับใช้
ขอขอบคุณมากๆที่วันนี้ติดตามรายการของเราครับล้มแล้วลุกขอบคุณคุณบอลครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ